ค่ะกลับเข้ามาในช่วงที่2ของรายการนะคะอาจารย์ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่รับปรึกษาปัญหากฎหมายใครอยากคุยกับอาจารย์โสภณเพชรสว่างก็โทรร้องทุกข์เข้ามา
ครับ จะร้องทุกข์ได้รับความไม่เป็นธรรมอะไรก็มานะครับเราก็ยินดีที่จะบริการที่จะช่วยให้คลายทุกข์ให้ท่านนะ
ค่ะ นะคะ ค่ะ
ครับเมื่อกี้เห็นตอนเบรกเนี่ย
ครับ
ค่ะ
เห็นว่าท่านอาจารย์ร้องเพลงค่าน้ำนมไม่ร้องให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยเหรอครับ
เอาไว้วันพรุ่งนี้ดีกว่า
ไว้พรุ่งนี้นะ
<laughs> ต้องเก็บเอาไว้ก่อนนะ
เอาเพลงมันมี
เพราะเมื่อกี้เสียง
คะเดี๋ยวพรุ่งนี้
นะมัน
เพราะมากเลยฮะ
ขอจะได้เตรียมกระดาษทิชชู่ซับน้ำตามา
ไม่ใช่
อ๋
ด้วย
เพลงมัน
อ
วันนี้ยังไม่พร้อมค่ะ
มีความหมายมาก
ค่ะ
บางครั้งนี่ผมเป็นคนใจอ่อนถ้าพูดถึงพ่อถึงแม่บางครั้งนี่ก็สะอึกนะ
ค่ะอาจารย์
ครับ
นึกถึงน้องอะไรเนี่ย
ค่ะ
นะครับแต่ที่ตอนที่ระหว่างเบรกก็ได้คุยกับสี่หนุ่มที่เป็นช่างภาพของเรารายการเนี่ย
ค่ะอาจารย์ ไล่สัมภาษณ์ทีละคนเลย
ทั้งในต้นในหนุ่มในจืดในหนวดเนี่ย โจ้เนี่ยเขาก็
โจ้
ทุกคนนึกถึงพ่อแม่แล้วก็ดีใจนะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ใช่ไหม
ครับ
แต่บางคนบอกจะไปขอเงินพ่อแม่อยู่
นะคะ
<laughs>
<laughs> พ่อแม่อาจจะให้เขากลับ
ครับครับ
ค่ะ คือบอกว่าให้ไป100แล้วขอมา5,000อะไรอย่างนี้
เหมื อนพ่ออีสานนี่ไปนะไปโอกลับไปมีของไปฝากพ่อแม่
ค่ะ ค่ะอาจารย์
ไอ้ตอนขากลับนี่แม่ก็ห่วงลูกรักลูกเอาข้าวให้เอาของกินเอาอะไรให้นะ
ค่ะอาจารย์
ยังแถมเงินให้อีกนะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าคนฉลาดนี่มีลูกเอาหลานไปให้เยี่ยม
ครับ ครับ
ค่ะ
ย่าเยี่ยมยายนี่โอ้
ค่ะ
นะครับ
ช่วงวันนี้ผมก็ถือว่าเป็นโอกาสนะบางคนที่แบบอาจจะมีแบบเรื่องอารมณ์ผิดใจกับพ่อแม่บ้างคุณแม่บ้างช่วงนี้ก็ไปขอโทษท่านซะเป็น
มัน
นะคะ
จังหวะที่ดีเลยผมว่าไปกราบท่านขอโทษท่านนะครับเป็นจังหวะเรื่องโอกาสที่ดีเลย
จังหวะที่ดี ค่ะ นะคะหันหน้าเข้าหากันดีกว่าบางครั้งเนี่ยลูกๆชอบงอนไง
ครับ ครับ
โดนบ่นเยอะอ่ะ
อืม
โดนคุณพ่อคุณแม่บ่นแล้วบางทีก็รู้สึกแบบว่าน้อยใจแล้วก็งอนวัยรุ่นเนี่ยโดยเฉพาะวัยรุ่นจะเป็นเยอะนะคะอาจารย์
ที่อันตรายที่สังคมเราขณะนี้นี่
ค่ะ
ผมห่วงมากก็คือเรื่องของพวกยาบ้าเนี่ย
ครับ
ค่ะ
อ่านข่าวแล้วโอ้เตะพ่อเตะยายยายเลี้ยงมาเลี้ยงดูทุกอย่างขอเงินยายไป ซื้อยาบ้าไปให้เตะยายก็มีเตะแม่มีรายหนึ่ง
ค่ะ อืม
ไอ้นั่นบ้าถึงขนาดเอาเชือกรัดคอแม่ลากจนขาดใจตาย
โอ้ ค่ะอาจารย์
อืม
นะครับไอ้เรื่องนี้
พวกนี้มันหลอนนะครับอาจารย์มันหลอนผมเคยถามเหมือนกันบอกว่าผมเคยถามคนตรงนี้เขาบอกว่าเขาคิดว่าเขาเดินเดินเดินอยู่บนถนนเนี่ยมีคนเดินตามหลังเขาเนี่ยเขาบอกถ้าเขามีปืนเขาชักยิงแล้วนะคือพวกนี้ไม่หลับไม่นอนนะครับอาจารย์
โอ้อย่างนั้นเลย
มันเป็นเรื่องที่หนึ่งถ้าถามว่าเท่าที่ผมเคยศึกษาตอนอยู่ก็เป็นสสอยู่
ค่ะ
เป็นการบัญชาการเชิญตำรวจมาแล้วก็ไปศึกษาเรื่องหมอต่างๆจริงๆแล้วนี่มันเลิกได้ง่ายไม่ยาก
ค่ะ
เลิกง่ายเหรอฮะ
แต่มันอยู่ที่ใจ
อืม
คือพวกนี้จะใจอ่อนไหวเลิกแล้วก็กลับ ไปสูบอีก
ค่ะ
อืม
ถ้าบางคนนี่นะฮะ ขอโทษตอนนี้เป็นนายอำเภอศึกนั่นไปแล้วเคยเป็นจบนิติศาสตร์ของจุฬาเนี่ยติดยาเฮโรอีนนะ
ค่ะอาจารย์
เฮโรอีนหนักกว่ายาบ้าหนักกว่ากัญชงกัญชาทั้งสิ้น
ค่ะ
ถึงเวลาจริงเขาเลิกได้
ครับ
แล้วก็มาฝึกทนายกับผมเนี่ยอยู่ด้วยกันเป็นลูกศิษย์ท่านประจวบโภคทรัพย์ด้วยกัน ต่อมาก็เป็นทนายเขาคงจะไปสอบปลัดอำเภอได้ในที่สุดสุดท้ายก็ไปเป็นนายอำเภอ
ค่ะ
ครับ
เนี่ยเลิกได้ แล้วมีลูกพลโททหารคนหนึ่งอยู่ลพบุรีเนี่ยไอ้นั่นสั่งลูกน้องเลยเอามันขัง เอาน้ำสาดมัน
ค่ะ
ถึงเวลาเอาข้าวให้กิน มันจะมีอาการที่สัก3 วันแรกอ่ะอาจจะลงแดงอาจจะอะไรรุนแรงพอต่อไปวันที่4ที่5ที่6ที่7หาย
ค่ะอาจารย์
มีผู้อำนวยการโรงเรียนที่จังหวัดสุพรรณบุรีนี่ผมเคยได้ประวัติมา นั่นรักลูกศิษย์ ลูกศิษย์ติดยาบ้า
ค่ะ
ก็ไปบอกพ่อแม่นะจะเอาคนนี้ มานอนที่โรงเรียน
ค่ะ
ไม่ให้กลับบ้านนะเพราะอย่างนี้จะรักษาพ่อแม่ก็ดีใจ
ครับ
เขาใช้วิธีว่าพอมันอยากเขาเรียกว่าเงี่ยนยาอยากยาอยากจะเนี่ย
ครับ
ก็พาออกกำลังวิ่งวิ่งเตะฟุตบอลเตะตะกร้อให้เหงื่อมันออก
ให้เหงื่อมันออกนะฮะ
ค่ะ
อาบน้ำให้ของหวานกิน
ค่ะ
ครับ
นะครับพอจะอยากอะไรก็ออก
อืม
วันที่1แรงหน่อยวันที่2วันที่3ต่อมาค่อยเบาๆเดี๋ยวนี้บางคนเป็นนักฟุตบอลทีมชาติของประเทศไทยเราก็มี
อืม
นี่เป็นเรื่องอดีตที่เล่าให้ฟังเพราะ
ค่ะ ค่ะอาจารย์
ครับ
ฉะนั้นมันอยู่ที่ใจ
ค่ะ
ใจต้องเข้มแข็งต้องอดทน
อืม
นะครับอย่างหลวงพ่อจรัญท่านบอกมันเจ็บมันปวดอ๋อมันให้มันตายที่มันอดทนให้มัน บางทีบางครั้งนี่ผมเจ็บขาผมนึกถึงหลวงพ่อจรัญ
ค่ะ ค่ะ
อืม
นะฮะ ก็ทำให้เรานึก อดดูดิ เพราะงั้นอยู่ที่ใจ
ต้องอดทน ค่ะ
ครับ
นะครับ ก็ถือโอกาสว่านี่ถ้าเราวันนี้พรุ่งนี้เป็นวันแม่เนี่ยหนึ่งไปกราบแม่อย่างเดียวก็ไม่พอไปสารภาพกับแม่ซะ
ครับ
ค่ะ
แม่ผมปิดได้แล้วผมไปติดยาบ้านี่ผมจะ
ครับ
ขอแม่ผมจะขอเลิก
ค่ะ
อืมครับผม
จะเลิกสูบจะเลิกกินเหล้าจะเลิกเสพยาบ้าจะเลิกสูบบุหรี่จะเลิกเล่นการพนัน
ค่ะ
อันไหนที่ล่วงเกินแม่มาก็ขอให้แม่ ช่วยอโหสิกรรมให้ด้วย
อืม
ผมจะเป็นลูกที่ดีโอ้ยพ่อแม่ปลื้มใจ
ค่ะอาจารย์
ครับ
นะครับปลื้มใจ
เป็นการทำบุญอันใหญ่หลวงเลยนะอันนี้อืม
โอ้ใหญ่ที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นก็ วันนี้ก็เตรียมใจนะ
ค่ะเตรียมตัวเตรียมใจก่อน
ถ้า ฟังรายการอยู่วันนี้ก็ พรุ่งนี้ไปถ้าที่เราเป็นแม่เป็นพ่อเป็นแม่ถ้าลูกมาอย่างนั้นเราก็อโหสิ
<laughs> ค่ะ
นะครับให้ต้องพ่อแม่ให้อภัยอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับเพราะบางคนนี่รู้ตัวเองทำผิดไม่กล้าเข้าหา
ค่ะ
กลัว
อืม
กลัว
พ่อแม่ด่า
นะคะ
ครับ
ใช่ไหมความ
เข้ามาเถอะค่ะคุณพ่อคุณแม่รับรองไม่โกรธให้เราผิดแค่ไหนก็ตามนะคะอาจารย์
อืม
ใช่
นะคะเข้ามาขอโทษนี่คือสิ่งแรกเลยคุณแม่จะปลื้มปิติอยู่แล้ว
บางคนอยู่จังหวัดลำพูนมาอยู่แถวกรุงเทพก็อาจจะถือวันแม่ไปเยี่ยมแม่
เดินทางไกลต้องไปค่ะอาจารย์ต้องไปต้องขอลาไว้ล่วงหน้าเลยนะคะอาจารย์
น้องถือว่าคน ต้องคนจังหวัดลำพูนไปเถอะ
ค่ะ ปีหนึ่งจะได้เจอคุณแม่ไม่กี่ครั้งเองค่ะอาจารย์
ฝากความเคารพถึงท่านด้วย
ค่ะ
ท่านอาจจะดูเราดูก็ได้นะเนี่ย
ครับ
ดูค่ะอาจารย์ดูทุกวันวันไหนที่แบบว่าติดภารกิจหรือว่าไม่ได้มาจัดรายการเนี่ยท่านต้องโทรมานะคะนี่คือความห่วงใยของคุณแม่บางครั้งอยู่ไกลเนี่ยก็คือดูกันผ่านหน้าจอแบบนี้ค่ะอาจารย์
เป็น อย่างผมนี่ผมเรียนว่าผมก็เตี่ยกับแม่ก็ไปสวรรค์หมดแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็ นึกแล้วก็ทำผมยึดหลักของพระพุทธเจ้าเนี่ยคุณแคท
ครับ
มีอยู่3หลักใหญ่ๆหนึ่งอย่าไปทำความชั่ว ถ้าเราทำความชั่วทำความไม่ดีเนี่ยมันชื่อเสียงก็จะปลดเอ๊ะมันลูกใครวะไอ้โสพลเพชรสว่าง
ค่ะ
อืม
นี่หนึ่งอย่าไปทำความชั่วอย่าไปเบียดเบียนคนอื่น
ครับ
นะครับนี่เป็นหลัก
ค่ะ
สองถ้าช่วยเหลือคนอื่นได้ช่วยอย่างเราช่วยคลายทุกข์ประชาชนให้ความรู้กฎหมายตอบแทนเขาอะไรเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คนไหนเดือดร้อนมาก็ช่วยเหลือเขา
ค่ะ
อย่างที่เขาก่อนนี่โทรศัพท์มาเคยมานวดโบราณนวดผมอยู่ก็คุณสมพงษ์เนี่ยอยู่ที่
ค่ะอาจารย์
ครับ
ซาวน่าเนี่ย บอกว่าลูกถูกรถชนตายขอลงศพผมให้ไป 2,000 ทั้งนี้ก็ส่งค่าธรรมเนียมไป25
ค่ะ
บาท
ค่ะอาจารย์
อย่างนี้เราก็ถือว่าเราช่วยเหลือคนอื่นช่วยเหลือสังคม
ค่ะ
ไม่ทำความชั่ว ทำความดีแล้วก็อยู่ที่จิตใจของเราให้รื่นเริง ผมเองบางทีผมเรียนตรงๆครับผมชอบไปฟังเขาร้องเพลงบางทีก็ร้องเพลงให้เขาฟังบ้าง
ค่ะ
นั่นก็ถือทำให้เรา ใจเรามัน
ใช่
เบิกบาน
ค่ะ
ผมถึงเขาบอกเอ๊ะทำไม พอบอก74ใช่หรือเนี่ย
อืม
พอบอก47หัวเราะ
<laughs>
ให้ความสุขอีก
<laughs> นะครับ
แต่แข็งแรงจริงนะอาจารย์แข็งแรง
นะคะ ค่ะ
เพราะที่แข็งแรงนี่นะเป็นยาที่
จริง
อยู่ที่ตัวเราเนี่ย
ค่ะอาจารย์
อืม
หนึ่ง
มี
ออกกำลัง
เคล็ดลับยังไงคะอาจารย์
หนึ่งออกกำลัง
นะคะ
ผมแต่ก่อนผมก็กินยาหมอเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีสาธารณสุขโอ้ยเป็นนวดเป็นหมอ
ยาเยอะ
ตอนนี้ผมวันนั้นเขามีทำงานแล้วก็ลองไปดายหญ้า
อืม
ค่ะ
เหงื่อมันออกเยอะ
ครับ
เหงื่อออกมากกินน้ำยิ่งออก
อ๋ออ๋อผมเห็นในเฟซอยู่ฮะไอ้ไดย่าออกกำลังกายใช่ไหมฮะ
ออก แล้ว
ค่ะ
เลยทำไปว่าเอ๊ะเดี๋ยวนี้ชัก อาจจะก็ยืนนานไม่ได้ยืนร้องเพลงเพลงเดียวยังไม่ได้เลย
ค่ะ ค่ะ
อืม
เดี๋ยวนี้สบายแหละ
นี่เป็นไงคะอาจารย์
ดีขึ้นเยอะ
อ๋อ
หลายเพลงเลย
แต่พอตื่นเช้าก็แกว่งมือแกว่งตีนชกลมออกเอาใช้วิชามวยเก่า
อืม ค่ะ
ให้มันขยับเขยื้อน ใช้กายบำบัดกายวิภาคไอ้กายเขาเรียกกายภาพเนี่ยออกไปเต้นนู่นเต้นนี่ไปแกว่งมือแกว่งตีนสั่นตีนอะไรต่างมือเนี่ย
ครับ
ค่ะ
นะครับ
ก็คือมีการออกกำลังกาย
ซิทอัพบ้าง ออกกำลังกายอาหาร
นะคะดูแลแล้วก็ค่ะ
วันนั้นแม่ผมดีใจทั้งครอบครัวไม่ได้ใช้เงินแม้แต่บาทเดียวเลย
ค่ะ
ที่ไม่ได้ใช้เพราะอะไรที่บ้านผมคุณแคทเอกเคยไปเห็นหลังบ้าน
มี
ครับ
มีสระ
ครับ
น้องพีจะไม่เคยไป
ค่ะ
เป็นบึงใหญ่นะเป็นสระ
มีสระ
สระไม่มีแห้งอ่ะผมก็
ใหญ่เลย
ค่ะ
บอกเขาไป
ในน้ำมีปลา
ทอดแหเอาปลามากิน
ครับอืม
ค่ะ
นะฮะเสร็จแล้วปลาก็มาตำน้ำพริก
อ่า
อืม
ผักก็เก็บแถวบ้านปลูกผักไว้เยอะผักสวนครัวนี่ปลอดสาร
ค่ะ
ครับ
พิษ
ครับ
อืมค่ะ
ข้าวกับนาตัวเอง
ค่ะ
ครับ
เอ๊ะเรานึกในใจหาวันนี้ไม่ได้ใช้เงินสักบาทเลย
ค่ะ
เนี่ยเศรษฐกิจพอเพียงอย่าง
มีครบเลย
ครับ
ในหลวงของเราที่พระองค์ท่านพระราชทานมานี่
ค่ะอาจารย์ ค่ะ
มีสระมีปลาปลูกผัก
อืม
ที่บ้านนี่มีเกือบครบ ตอนนี้แหมกำลังภูมิใจอยู่อีกหน่อยเขามาจองจะซื้อกล้วยกล้วยมันตกเครือไปแล้ว11 เครือ
ค่ะอาจารย์
อืม
ตอนนี้มะพร้าวอีกสัก
นะ
2-3 ปีโอ้ยคุณแค่ไปเถอะมะพร้าวน้ำหอมเต็มเป็นร้อยต้นน่ะ
ครับ
ค่ะอาจารย์
ครับ
ยางพาราอีกตอนนี้2 ปีกว่าแล้ว
ค่ะ
อืม
500-600 ต้นคุณปชนีเขาปลูก นะครับเพราะงั้นไอ้สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันเป็นความสุขสงบ
อืม
ค่ะ
ครับ
ใครมาเดือดร้อนแล้วก็ศาลาคลายทุกข์เอาว่ามาแล้วก็ไกลเกลี่ยไปอย่างนี้เจรจากันไป
ค่ะ
อืมครับ
คือทุกคนที่มาปรึกษาปัญหาของอาจารย์ที่ศาลาคลายทุกข์เนี่ยจะบอกว่าไม่ได้มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ
ไม่มีฮะ
อาจารย์เนี่ยมาให้คำแนะนำคำปรึกษาเรื่องกฎหมาย
แต่
นะคะนั่งอยู่ตรงนั้นเวลาที่กลับบุรีรัมย์ใช่ไหมคะอาจารย์บอกว่า
แล้วต้องเล่าเรื่องจริงให้ฟัง
ไม่ต้องไปจ่ายตังค์ให้อาจารย์นะ
นี่ก็มีนัดไว้แล้วเนี่ยวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่ต้องกราบเรียนท่านนะบางที
ค่ะ ค่ะ
วันไหนต้องโทรก่อนบางทีมีภารกิจไม่ได้กลับก็มี
ค่ะ ค่ะ
เราก็ถือว่าเขาทุกข์
ค่ะอาจารย์
และชีวิตเรามาจากพ่อแม่ชีวิตเรามาเนี่ยขนาดนี้ความรู้จากรามคำแหงมาเป็นทนายความมาขอโทษคดีผมแพ้ยาก เพราะอันไหนที่จะสู้ไม่ได้จริงๆผมก็บอกไม่ได้ถ้าข้อกฎหมายมีทางออกชนะได้ผมก็สู้ นะครับและไม่เคยเรียกเงินว่าความแพง ในชีวิตเขาบอกบางคนโอ้เรียกเป็น 20,000 30,000 ผมไม่มีหรอก
ค่ะ
เพราะเราลูกกำพร้าเราจนมาก่อนคิดถึงเขาแม่ก็สั่งไว้ให้ช่วยคนจนมันได้บุญ
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่าทำให้ผมมีสุขภาพที่ดี
ครับ
ค่ะ
นะครับเป็น
บางคนเรียกเป็นแสนนะครับ
โอ้ผม
ครับ
คดีมันบางคุณแคทบางทีเป็นน่าสงสารอย่างนี้
ค่ะอาจารย์
เอาที่คดีอำเภอละหานทรายเรื่องเก่านานแล้ว20 กว่าปีมาแล้ว มันเขานี่จำเลยนี่ไม่ได้ไปปล้น แต่พรรคพวกที่รู้จักกันเป็นเพื่อนฝูงกันเนี่ยไปปล้นเขา
ครับ
แล้วฆ่าเจ้าทรัพย์ตาย
อืม
แล้วก็หนีมาขอนอนขอกินข้าว ไอ้นี้ความเป็นเพื่อนก็ หุงข้าวให้กิน
ค่ะ
อืม
ตำรวจเขาก็ตามมาเขาสืบรอยว่าไอ้มาพักที่นี่เห็นคนแปลกหน้ามากันมาสืบ ก็รู้ว่าตรงนี้ไอ้คนผู้ร้ายมาพักที่นี่ก็จับไอ้นี่หามาร่วมกัน
อืมค่ะอาจารย์
อืม
ผมเองผมเรียนว่าผมก็เข้ามาขอให้เขาช่วยแล้วก็เอาว่าความ ไม่ได้เงินแล้วครับ
ค่ะ
แต่ต้องบอกเรื่องจริงมันเล่าเรื่องจริงให้ฟังแล้วทำให้คดีนั้นผู้ปรึกษาเชื่อ
อืม
มันบอกมันก็เป็นญาติห่างๆตอนตายก็ยังไปงานศพไม่มีเงินช่วยเขาไปช่วยล้างจานช่วยทำเนี่ย แล้วฟืนก็ช่วยไปหาไม้ฟืนมาทำเป็นกองฟอนในการเผา
ค่ะอาจารย์
นี่บ้านนอก
ค่ะ
ผมก็เอาพวกเหล่านี้ไปถามเมียคนตายเนี่ยเขาก็เล่าให้ศาลฟัง
อืม
อย่างนี้ศาลก็เชื่อว่า
อืม
ถ้าจำเลยมันไปฆ่าเขาไปปล้นเขาแล้วยังจะไปช่วยงานศพตั้ง2 วัน 3 วันยังไปช่วยหาไม้ฟืนอะไรนี่
ค่ะ อ่า
อืม
จึงเชื่อจำเลยนี่ <laughs> บริสุทธิ์เลย
ค่ะ
อืม
สั่งไม่ฟ้องเอ้ยยกฟ้องไป
ค่ะ ค่ะอาจารย์
อย่างนี้คดีเกิดขึ้นบางครั้งเราก็ ขอกราบเรียนตรงๆว่าบางครั้งนี่ เรามาแค่นี้เป็นทนายเราใช้สมอง ไม่มีอะไรมากเราเอาพอสมควร
นะคะเป็นการที่
นะครับมันก็อยู่ได้
ยิ่งถ้าเป็นจากรายการคลายทุกข์ประชาชนเนี่ยอาจารย์ตอบคำถามแต่ละคำถามที่ถามมาเนี่ยนะคะก็คือตอบด้วย เรียกว่า
หัวใจ
หัวใจนะคะในการที่จะให้จริงๆให้ความรู้นะคะ
หัวใจ นะ
หลักๆเนี่ยจริงๆแล้วเราอยากให้ทางบ้านเองเนี่ยมีความรู้ในเรื่องของกฎหมายเป็นหลัก
พอ เขารู้เสร็จเขาจะได้ขยายต่อ
ค่ะ ค่ะ
และสิ่งที่อยากจะกราบเรียนไว้ก็คือว่าหนึ่ง ของเราเนี่ยถือศีลธรรมมากดีไหมดีครับ
ค่ะ
แต่อย่าลืมกฎหมาย ถ้าเราไม่เกิดกฎหมายว่าไงศีลธรรมเช่นสมมติว่าผมยืมเงินน้องพิมพ์เป็น100,000 น้องพิมพ์ก็เชื่ออาจารย์สมพลให้ยืมมา
อืม ค่ะ ค่ะ
สัญญาก็ไม่ได้ทำกันไว้เชื่อใจกัน
ค่ะ
ถึงเวลาถ้าผมมีศีลธรรม น้องพิมพ์ให้คืน
ค่ะ
ก็จบกัน ถ้าผมถือกฎหมายผมบอกเฮ้ยผมไม่ได้กู้เงินคุณแต่ผมจะโกงอ่ะ
อืม
น้องพิมพ์ก็เอาอาสมพลเอาไปนี่มีคนเห็น
ค่ะ ค่ะ
สัญญากู้ไม่มีฟ้องไม่ได้
ไม่มีหลักฐาน
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมแม้กระทั่งว่าขายที่ดินเนี่ยคุณแคทซื้อที่ดินจากผมก็ให้เงินมาจำไว้100,000 สัญญาก็ไม่ทำไว้ใจกัน
ครับ
ค่ะ
ถึงเวลามาคนอื่นมาให้มากกว่าผมก็ขายคุณแคทบอกว่าเอ้าพี่สมพลนี่ ก็เอาเงินไปแล้วนี่ ผมบอกผมไม่ได้เอาอ่ะ
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นศีลธรรมดีแต่ระวังจะ เสียเปรียบเรื่องกฎหมาย
นะ
เราต้องรู้ทั้งกฎหมายรู้ทั้งศีลธรรมด้วยมีศีลธรรมเมตตาธรรมนี่ถูกต้องแล้วแต่กฎหมายต้องรู้ว่ามันเป็นอย่างไร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะงั้นถ้าไม่รู้ ต้องถามผู้รู้โบราณต้องบอกว่าตาบอดต้องหาคนจูง
นะคะ
นะครับ
งั้นเข้ามาประเด็นนี้เลยค่ะอาจารย์นะคะมีทางบ้านถามมานะคะเป็น SMS บอกว่าคุณพ่อเป็นหนี้สินจากการพนัน นะคะตอนนี้คุณพ่อเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย เราเป็นลูกต้องใช้หนี้แทนคุณพ่อหรือเปล่า
ครับ คือ
คือน่าจะเยอะด้วยหนี้การพนันเนี่ยค่ะอาจารย์
ในกฎหมายเขาเขียนไว้อย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าในกอเนี่ย จะไปเล่นการพนันมาขอกู้เงินผม
ค่ะ
ผมก็รู้ว่าจะเอาเงินไปเล่นการพนันเนี่ย ไม่ กฎหมายถือว่าสัญญาใช้ไม่ได้นะฮะ
อืม
อ๋อค่ะอาจารย์ค่ะ
จะฟ้องไม่ได้นะ ฟ้องไม่ได้
ค่ะ
นะครับ หรือผมก็ยังคิดอย่างนี้อีกสมมติว่า ผมจะสมัครสส
ค่ะ
สมมุตินะผมยืมเงินคุณแคทล้านหนึ่งผมจะไปซื้อเสียงนี่ คุณแคทก็รู้อยู่ว่าจะเอาเงินให้ผมไปซื้อเสียงเนี่ยยังให้ผมกู้เนี่ย
ค่ะ
ครับ
จะฟ้องผมได้ไหมเนี่ย
นะคะเอาเงินไปกระทำความผิด
เพราะให้ไปกระทำความผิดไง
ค่ะ
เหมือนเอาเงินไปจ้างเขาให้เขาฆ่าคนตายเนี่ย
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
อืมค่ะอาจารย์
เพราะงั้นไอ้สิ่งที่
อืม
คือ
เอาไปทำจากกฎหมายเขียนไว้ชัดก็คือเรื่องการกู้
ค่ะ
ทีนี้กรณีคนตายนี่ถ้ากู้จริงในแง่ศีลธรรม
ตายไปแล้ว ค่ะ
ก็ควรที่จะ
ต้องให้
ชดใช้เขา
ชดใช้ให้
ถ้าพ่อแม่มีไร่มีนามีทรัพย์สินนี่เขาก็จะต้องฟ้องยึด
ค่ะ ค่ะ
เอาไปขายทอดตลาดที่ว่าฟ้องผีฟ้องผี
ค่ะ อ่า
นะครับเหมือนอย่างคนที่นครศรีธรรมราชเนี่ย
ค่ะ
โกรธมาโทรมาถามอาจารย์ผมเชื่อฉันเชื่ออาจารย์เป็นผู้หญิง
ค่ะ
โมโหไอ้หลานชายให้พ่อมันยืมไปทำ
อ่า
ปลูกยางพารานี่9 ล้านพอพ่อมันตายไปทวงก็มันบอกให้ไปฟ้องผี
อ่า
โกรธให้จะให้ผมไปฟ้องเป็นทนายให้
ค่ะอาจารย์
ผมก็เลยบอกว่าอย่างนี้ป้า คำว่าฟ้องผีเนี่ยเป็นภาษาชาวบ้านคือฟ้องกองมรดก หมายความว่าคนตายเนี่ยมีทรัพย์สินมีไร่มีนามีอะไรต่างๆอยู่มีรถยนต์มีต่างๆนี่ เวลาที่เขาตายไปแล้วนี่ ตรงนั้นจะตกแก่ทายาทมรดกเพราะเขาเรียกว่าฟ้องกองมรดก ไอเราเรียกว่าฟ้องผี
เป็นคำ
อืม
อ๋อ
โบราณนะครับ
ค่ะ
ป้าเข้าใจไปคุยกับหลานใหม่ดีๆนะอย่างนี้อย่างนี้
ค่ะ
ถ้าเขาไม่มีเงินให้เขาจะยกที่ยกทางให้ก็ไม่ต้องไปฟ้องกันหรอก
ค่ะ
จะให้ผมไปฟ้องผมบอกโอ้โหเครื่องบินไปหมดแล้วไปหาทนายที่นครศรีธรรมราชเถอะ
นะคะอาจารย์เดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ายังมีหนึ่งช่วงที่เราเปิดสายหน้าไมค์พูดคุยกันนะคะพักกันสักครู่ค่ะ
นะครับ